ชาวบ้านทุกคนวันนี้ไปรวมตัวที่วัดนิกายเก่า ผู้ใดไม่ไปถือว่าขัดคำสั่งหมู่บ้าน ในแคว้นมุซาชิ ยุคที่ศาสนาเก่าแน่นลึกเหมือนรากไผ่ มีชาวบ้านคนหนึ่งชื่อซาโนที่กล้าตัดสินใจไม่ไปฟังคำสอนนิกายเดิมอีกต่อไป เพราะเขาพบทางสว่างใหม่ คำสอนของพระนิชิเรนไดโชนิน แต่การมีศรัทธาใหม่ในยุคคามาคุระไม่ได้ง่ายเหมือนการเปลี่ยนความคิด มันคือการท้าทายอำนาจของหมู่บ้านทั้งหมู่บ้าน ข้าไม่อาจกลับไปเชื่อคำสอนที่ว่างเปล่าได้อีก นาเมียวโฮเรงเงเคียว คือแสงเดียวที่นำทางข้า เจ้ากล้าดียังไง ไม่ไปฟังธรรมของวัดประจำหมู่บ้าน เจ้าจะทำให้เทพยดาโกรธ บ้านนี้เมืองนี้มีกฎ ข้าเพียงเลือกในสิ่งที่เชื่อว่าถูก ในยุคคามาคุระนั้น ศาสนาไม่ใช่แค่ศรัทธา แต่เกี่ยวพันกับอำนาจ การเก็บภาษี การควบคุมความคิดของชุมชน การที่ซาโนปฏิเสธไม่ไปฟังนิกายเก่า จึงไม่ใช่เรื่องเล็ก มันคือการต่อต้านโครงสร้างอำนาจทางสังคม และนี่คือจุดเสี่ยงที่สุดของเขา ข้าควรทำเช่นไร หัวหน้าหมู่บ้านโกรธข้า เพื่อนบ้านมองข้าแปลกๆ แต่ข้าก็ไม่อยากทรยศตัวเองอีกแล้ว ในคืนนั้น ซาโนจุดตะเกียง และเขียนจดหมายไปยังภูเขามิโนบุ ที่ที่พระนิชิเรนไดโชนินพำนักอยู่ ซาโนอย่าโกรธเขา เพราะความโกรธจะทำให้เจ้าแพ้ในทันที จงชนะด้วยสติและศรัทธา ไม่ใช่ชนะเขา แต่ชนะใจของตัวเองก่อน เพียงไม่กี่คำจากมิโนบุ กับบทพันธนาการทั้งหมดในใจซาโน ความกลัวเบาลง ความโกรธหายไป เหลือเพียงความตั้งมั่น สงบลึก หากข้าจะถูกลงโทษเพราะยึดถือความจริง ก็ให้มันเป็นเช่นนั้น แต่ข้าจะไม่ตอบเขาด้วยความโกรธอีกต่อไป ซาโนอาจเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดา แต่ในสายตาของพระนิชิเรน เขาคือผู้พิสูจน์ว่าพลังแห่งศรัทธาไม่ได้อยู่ที่เสียงดัง แต่อยู่ที่ใจที่ไม่หวั่นไหว เหตุการณ์นี้ค่อยๆเปลี่ยนบรรยากาศในหมู่บ้าน ความโกรธของหัวหน้าหมู่บ้านเริ่มอ่อนแรง เพราะไม่มีความโกรธใดที่ยืนยาวกว่าใจที่สงบได้ นี่คือเรื่องของซาโน ชายธรรมดาที่เลือกจะชนะด้วยสติ ในยุคที่คนถูกบังคับให้ศรัทธาตามอำนาจ และคำสอนของพระนิชิเรนยังคงก้องอยู่จนถึงวันนี้ อย่าโกรธเขาให้ชนะด้วยสติและศรัทธา